อ่ะเราปรบมือเข้าจังหวะด้วยปรบมือเข้าจังหวะด้วย เฮ้ย รอดูห้องคุกนะฮะสำหรับตอนนี้ครับใครที่บอกว่าไม่เคยเห็นปรากฏการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะฮะที่ม.บุรพานะฮะปี1ปี2ปี3ปี4บนเวทีเต้นมาได้แต่ดูตัวเล็กๆแบบนี้นะฮะ เอาละฮะตอนนี้เท้าเริ่มไปแล้วครับ เริ่มแล้วฮะ เตรียมตัวนะฮะ มือมาแล้วครับ เท้ามาแล้ว เอามาแล้วครับ เตรียมตัว
오빤 강남스타일.
เจ็บ ไป
ให้มัน
ให้เขาไป โอเคเสียงปรบมือหน่อย
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเดี๋ยวมีของรางวัลให้น้องด้วย
คือผมละภาคภูมิใจ่แทนคุณพ่อคุณแม่เขาจริงๆเนี่ย
นี เลยนะคะได้เสื้อ2ตัวเลยแล้วก็เครื่องคิดเลขด้วย จะพูดอะไรลูก
อยากจะพูดอะไรไหมครับ ฮะอยากพูดอะไรไหมครับ ฮะ
น้องบอกว่าเฮ้อ
<laughs> เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยอ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนนะครับโอ้โห
เดี๋ยวเดินไปส่ง
นะฮะเยาวชนของชาตินะครับที่ข้างหลังเนี่ยยืนทำอะไรอายเขาไหม
เอาละค่ะช่วงนี้
อ่ะ